สวัสดีจ้า ไข้ทันเซาจ้า หาแนวส้มแนวอยากกิน หาแนวส้มกินก่อนเด้อจ้า บักนาวปอกเปียกนี่ ปอกเปียก บักนาวเปลือกบางๆ หาแนวส้มแนวอยากกินจ้า บ่ไหว เสียงบ่มา เสียงบ่ทันได้มา เสียงอยู่ไส เสียงอยู่ไส ว่าติ หาแนวส้มแนวอยากกิน เปียกมันนำโลดเนาะ เพื่อมันแซ่บเนาะ อันหนึ่งมีเปลือก อันหนึ่งบ่มีเปลือก เป็นหยังก้อยบักนาวบ่ แต่ว่าก็สิ คือสิส้มโพด สิเอาหมากอันส้มธรรมดานี่ใส่นำ ส้มเขียวหวานใส่นำ สีสันจั่งสิแซ่บ ก้อยบักนาว สวัสดีท่านผู้ชม ข้อยซอยอันบักนาวใส่กับบักส้ม ใส่หอม มีฮอดบักม่วงหาวบักนาวโห่ หอมก็นวลลงไปโลดจ้ะ ใส่หยัง บักพริกบ่บัดนี้ บักพริก น้ำตาล ข้าวคั่ว น้ำปลา ใส่หยังก่อน ข้าวคั่ว คั่วเองเด้ มื้อหนึ่งหั่น ก้อยมะนาวเหรอเขาเรียก สูนเด้ บ่ส่วง เจ้าฟังเสียงข่อยแหน่เป็นหยัง ใส่บักพริก น้ำตาลเด้นี่ น้ำตาลบ่ฟอกสี แล้วแต่ผู้มัก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แม่หยังใส่น้ำพริกนาริตะใส่ได้ แล้วแต่ผู้มัก ใส่โลด มันมีหมูยงหมูยออยู่ เออ ใส่มัก เอา คือสิบังกันแท้บาดนี้ คือสิกันซีนกันแท้ น้ำปลา กินเค็มหลาย มา ไปยั่ว ส่วงแน่เด้อ ส่วงแน่เด้อ เซาแน่เด้อ กินส้ม พากินส้มปานนี้ พากินส้มปานนี้ ให้ส่วงแน่เด้อ น้ำพริกนาริตะ ใส่ไปโลด แม่มันกินได้ <laughs> ว่าแต่เฮามัก อื้อหือ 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 หอม มีแต่สมุนไพร วิตามิน 2 วิตามินซีบ้างไป ปกติแม่ผึ้งไม่กินเผ็ดนะ อื้อหือ ก้อยบักนาว ก้อยบักนาว ว่าซั่น อยากกินก้อยบักนาว บัดนี้เดี๋ยวเห็นบักส้ม บักส้มเขียวหวานก็มี หอมแดงก็มี บักม่วงหาวบักนาวโห่ก็มี เสียง พี่ลดเสียงทีวีลูก มา ส่วงเขาเด้อ มื้อแลงสิไปไลฟ์สดเพจบ้านนาริตะแบนด์อยู่ มันสิบ่มีเสียงเว้า <laughs> เอฟซีเขาถ่ายอยู่ ทั้งส้ม ทั้งเผ็ด แต่ว่าก็กิน อยากให้มันส่วง อยู่บ้านตำบักหุ่งเผ็ดๆ แล้วก็ยังบ่คัก ยังบ่คัก เอาอีกมื้อนี้ ไปลงทุนคั่วข้าวคั่วเองเด้อ ไปนั่งคั่วคั่วนั่งตำอยู่บักดน ก็สิแหลกให้ ก็แซ่บพี่น้อง มีหยังเมื่อกี้ น้ำตาล น้ำปลา ข้าวคั่ว บักพริกผง ก็เอฟซีเนาะ พูดเบิ่งเจ้า ผู้เจ้าเบิ่งแต่กระปุกใส่ข่อยเนี่ย <laughs> มีแต่กระปุกนาริตะเด้นี่ เลี้ยงใส่หลายอยู่นี่ กระปุกใส่บักพริกกับขั่ว เฮือนเจ้าเป็นคือข่อยบ่ กระปุกใส่บักพริกข้าวคั่ว แซ่บ อื้อหือ ยำถืกบักส้มเขียวหวานนี่บ่ปานใด ยำถืกบักนาวนี่จี๊ดขึ้นละซะ <laughs> ยั่วๆ จ้า หน้าฝนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ หน้าฝนรักษาสุขภาพเด้อ ไข้มาเจ็บเป็นมามันลำบาก กินอาหารเป็นยานะพี่น้องนะ ผลไม้ ผลหมากรากไม้ รักษาสุขภาพเด้อจ้า ยั่วๆ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อื้อหือ กินไปกินมาหมด เกือบหมดแล้ว เหลือนิดเดียว บ่ไหวแล้ว ส่ำนี้เด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง ฝนตก อากาศชื้น รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ขอบคุณ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ส้ม